แม้หนังต้มยำกุ้ง 2 และช๊อกโกแลตผลงานกำกับของปรัชญา ปิ่นแก้วจะสามารถคว้ารางวัลจากงานสัปดาห์หนังแอคชั่นเฉินหลงในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเซี่ยงไฮ้ครั้งที่ 18 มาได้ แต่ดูเหมือนว่าโอกาสที่คอหนังบ้านเราจะได้ชมหนังแอคชั่นพันธุ์ไทยอาจมีน้อยลงค่ะ โดยผู้กำกับคนดังเปิดใจว่าปัจจุบันตลาดหนังแอคชั่นไทยไม่เฟื่องฟูเหมือนก่อน เพราะต้องใช้ทุนสร้างสูง สวนทางกับจำนวนคนดูที่ลดลง ส่วนโอกาสที่จะหานายทุนต่างชาติมาร่วมทำงานก็พอมีบ้าง แต่ยังหาโปรเจกต์ที่ถูกใจไม่ได้ค่ะ
ก็ที่ผ่านมาก็มีติดต่อมาเรื่อยๆเพียงแต่ว่าบางทีตัวบทตัวเรื่องเราก็ยังไม่ชอบหรือบางที เรื่องที่มาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องประเทศเราอ่ะแล้วมองประเทศเรา คนเขียนบทเป็นชาวต่างชาติเขามองเราอ่ะโอเคเขาเขียนบทได้ดีกว่าเราเขียนแต่ สิ่งที่เขามองเรามันยากที่อธิบายเขาไม่เข้าใจเราที่แท้จริง
ส่วนกรณีที่มีภาพหลุดของอึ๋มหมื่นล้านตั๊ก บงกชออกมาว่อนเน็ตพร้อมๆกับภาพบนเรือยอชต์สุดหรูนั้น ผู้กำกับคนดังเผยว่าภาพเปลือยอกและโชว์บั้นท้ายเป็นภาพจากหนังเรื่องนางฟ้า ที่สาวตั๊กเป็นผู้กำกับเมื่อ 2 ปีก่อนนั่นเองค่ะ
ตอนที่หนังนี้ฉายแล้วออกเป็น DVD ช่วงนั้นเคยมีคนเห็นเอามาโพสต์ในอินเทอร์เน็ตตั้งนานแล้วครับถ้าเกิดว่าภาพที่มาเผยแพร่เป็นภาพที่ไม่ได้ถูกใช้ในหนังเช่นเป็น delete scene หรือเป็นซีนที่ไม่ใช้ เอามาเผยแพร่ก็ผิดการเผยแพร่ภาพที่อาจจะรู้เป็นสาธารณะฮะแต่ว่า ภาพจากหนังเนี่ยมันก็เป็น ตีความในกฎหมายผมว่าก็ผิดนะคุณไม่มีสิทธิ์เผยแพร่
งานนี้ปรัชญายังเผยถึงผลงานกำกับหนังรักเรื่องใหม่ของตัวเองด้วยว่าตอนนี้ปิดกล้องเรียบร้อยแล้ว และคาดว่าจะได้ชมกันในช่วงปลายปีนี้ค่ะ